ำ
แหน่
ฮะ
อยากฟังเสียงสดสด
อ๋อ อันอดีตรักต้นพยอมมันเป็นกลอนลำแม่เนาะแม่ก็จำได้แต่ของของของพี่ยิ้มเนี่ยเดี๋ยวมื้อหลังสิลองให้ฟังเอาฟังอดีตรักต้นพยอมก่อน เที่ยงวันถอนมันในไร่กอง รวมไว้โคลนต้นพยอมยิ่งคิดหัวใจไผ่พร้อมยิ่งคิดหัวใจไผ่พร้อมที่ต้นพยอมเมื่อปีก่อนมา อดีตมันจำฝังใจ จำได้อยู่ทุกเวลา ปลูกมันเมื่อปีก่อนมาเขาช่วยได้ยา ตอนมันออกใบมันต่ำนี่เนาะ
อืม
หัวใจสองทางสองข้าง เป็นกลางหวังไว้ตุ่มตอมพยอมปลีดอกออกช่อ แม่งเพิงแซวแสวงความแพงใส่ได้หาได้ปันสองเฮาเอาความเว้าอ่อมอมหาเงินเตรียมตัวเพียบพร้อม ปีหน้าจังแต่งงาน หลงเชื่อใจเบิกใจบ้านเมื่อไปนานๆไม่ข่าวมา หัวใจก็ยังศรัทธาเพราะรักเขากว่าชีวิตตน หน้าแล้งเลยเข้าหน้าฝนหน้าหนาวก็จนจะเริ่มมาเยือน <coughs> รักเขาไม่เคยลืมเลือนแต่เขามีเพื่อนแบ่งสองใจ ใจเอ๋ยเหมือนฟ้าผ่าเปลี่ยงลงมา น้ำตาเช็ดหัวเข่าทนไม่ไหว ฝนสั่งฟ้า ยังเตือนป่าดงพงไพรคนรักที่หลงลืมไปโอ้ใจหนอใจช่างหลงลืมคำเมฆดำถ้ามึนเป็นก่อน เมฆดำนี่ถ้ามึนเป็นก่อนปานผู้เขาซ่อนซ่อนขึ้นเป็นลันซ่อนขึ้นเป็นลันเอ้ยซ่อนขึ้นเป็นลัน ลมหันลมเหนือทั้งแล้ว แนวฝ่าพัดเปลี่ยนสี ปีนี้เหลือเพียงตัวเราพยอมต้นเก่าเมื่อปีก่อนนั้น ใต้ร่มเคยสัญญากันพยอมต้นนั้นยังเหมือนเก่าแต่ตัวเราไม่เหมือนปีก่อนมา นกไพร ร้องไปเป็นเพลงจำนั้นเคียงคู่ของมันดุจดังเหมือนดังเย้ยเรา ต้นพยอมใกล้แล้วออกดอกเหมือนเก่าแต่ตัวเรา ไม่เหมือนครั้งปีก่อนมา ติดตาติดใจพาเศร้าวาดภาพเป็นเงาอดีตเก่าๆปีไก่ยังมีผู้เว้า ปีนี้ตกบ่เฮยเงย หน้าเบิ่งเห็นนกสองตัวเมียกับผัวหยอกกันนิดหน่อยหลงยืนใจลอยสมองเสื่ ออกลอนลำกลอนนี้นี่ มอบให้ฟังนำกันสุคนพิเศษพี่เรียนกมลรัตน์แล้วก็ อ่านี่ กลอนลำกลอนนี้นี่ คุณโจ เซ็นทรัลพระรามสามร้านตัดผมบักใหญ่ อันละว่าอัน เราเป็นกระเทยย้อนกลอนลำอันอดีตรักต้นพะยอมนี่ล่ะเราว่าอุ้ยซุมื้อนี้มาให้กำลังใจแม่ให้แม่เทื่อละ สองพัน สามพัน ขอบคุณคุณโจหลายๆเด้อฝากไปหาคุณโจเด้ออดีตรักต้นพะยอมค่ะ
คือจำได้ว่าแม่
ฮะ
กลอนบ่ซ้ำเลย
ไม่หาลังก่อนมันอยู่ในใจเฮาเฮาก็ได้ร้องเป็นประจำเด้ อดีตรักต้นพะยอมแม่ก็มักแม่มักมอง เอ่อเอ่อ เป็นซ้อนซ้อนขึ้นเป็นลันซ้อนขึ้นเป็นไรมันคือมันเป็นคำคำม่วนๆน่ะความหมายแล้วก็ลำอีพ่อเกิงมันสิมี แม่ก็สิมีแตกต่างจากผู้อื่นอยู่เออมันสิมีบางเทื่อเป็นทำนองแบบ เออเฮาบ่ได้ฟังสินะความหมายก็หายากเพราะว่ามันเหลือแต่อันนั้นแล้วเนาะอีพ่อเลาอั่น เสียชีวิตแล้วก็พอได้ท่องหากลอนนั้นกลอนนี้เอ่อบางกลอนบางกลอนน่ะบ่เคยว่าจักเทื่อก็มีเพราะว่า มันบ่ค่อยบ่ค่อยมีคนขอแล้วก็บางเทื่อเราก็ บางกลอนมันก็อยู่ในใจเราในความหมายเนาะหน้านี้มันหน้าหน้ากะดอกกะยอมเด้
แม่น
หอมเด้แต่กี้ทางไปโรงเรียนแม่ทางไปโรงเรียนบ้านแม่มันมีต้นกะยอมผ่านทางน่ะไปโรงเรียนแต่เป็นเด็กน้อยมันมาเอ่อคิดพ้อคราวเป็นเด็กน้อยแหมความหมายเออกลอนลำเก่าๆอดีตรักต้นพะยอมเดี๋ยวมื้อรุ่นอยากฟังกลอนใดขอมา สิไปท่องมาให้